สวัสดีค่ะ นุชสลัดครีเอเตอร์ค่ะ วันนี้นุชจะมาแชร์วิธีทำแซนด์วิชค็อกเทลค่ะ เป็นแซนด์วิชค็อกเทลไส้แฮมชีสนะคะ หรือว่านุชเรียกเองอีกอย่างนึงว่าเป็นแซนด์วิชคิ้ว คิ้วก็คือเป็นลูกเต๋านะคะ ทำออกมาแล้วเนี่ยยังรู้สึกแบบโอ้โหมันแบบน่ารักมากๆ น่ากินมากๆเลยนะคะ เวลาที่สาวๆกินเนี่ยมันจะดูสวยมากค่ะ ก็คือหยิบออกมา1ชิ้นแล้วก็ลูดแค่นั้นเองไม่ต้องกัดเลยนะคะ วิธีทำไม่ยากไม่ง่ายค่ะ ตอนหั่นนี่แหละสำคัญมากค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ปูพลาสติกแรปรอเลยค่ะ ใช้ขนมปังโฮลวีตนะคะ แล้วก็ราดด้วยมายองเนสค่ะ แผ่นแรกเนี่ยเราจะใส่วางชีสลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยแฮมย่างค่ะ แล้วก็ประกบค่ะ ใช้มือกดทับเล็กน้อยนะคะ จากนั้นราดมายองเนสบนขนมปังแผ่นที่2และแผ่นที่3ค่ะ เราจะใช้มะเขือเทศพันเนื้อนะคะ รสชาติหวานอร่อยค่ะ แล้วตามด้วยผักกรีนโอ๊กนะคะ ประมาณ2ใบค่ะ เพิ่มรสชาติด้วยซอสพริกศรีราชาค่ะ แล้วก็ประกบนะคะ ขนมปังทั้งหมด3แผ่นนะคะ แล้วก็แรปค่ะ แรปไม่ต้องแน่นมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะแกะออกอยู่ดีค่ะ เราจะแรปไว้ แล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ แรปเสร็จแล้วนะคะ เอาไปใส่ในตู้เย็นค่ะ พักไว้ 30 นาทีนะคะ เพื่อให้แซนด์วิชเนี่ยมันเชื่อมติดกันนะคะ ง่ายต่อการหั่นค่ะ เพราะเราจะหั่นออกเป็น 9 ชิ้นเท่าๆกัน ก็ค่อนข้างที่จะยากสำหรับมือใหม่นะคะ แต่ว่าถ้ามันแน่นติดกันดีเนี่ย ก็จะหั่นได้ง่ายนะคะ ถ้าเราแบบว่าใช้ไส้ที่มันหั่นยากเนี่ย ขนมปังมันจะปลิ้นออกมาเลยนะคะ เมื่อครบ 30 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะเอาออกมาแกะพลาสติกแรปออกค่ะ เพื่อที่จะหั่นออกเป็น 9 ชิ้นเท่าๆกันนะคะ ตัดขอบขนมปังทิ้งไปค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ สำหรับคนที่ทานอยู่ในบ้านเนาะ ไม่ได้เน้นความสวยงาม ก็ไม่จำเป็นต้องตัดขอบออกนะคะ จากนั้นกะระยะที่เราจะหั่นออกเป็น 9 ชิ้นเท่าๆกันนะคะ แล้วก็เฉือนค่ะ มีดที่หนูใช้เป็นมีดธรรมดานะคะ ไม่ใช่มีดหั่นขนมปังค่ะ ใช้มือประคองไว้ไม่ให้ขนมปังหลุดออกจากกันนะคะ แต่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ อย่ากดแรงเพราะขนมปังจะยุบค่ะ หมุนค่ะ หมุน จากนั้นใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มลงไปแถวริมสุดค่ะ เพื่อไม่ให้มันหลุดออกจากกันในแต่ละชั้นนะคะ แล้วก็หั่นค่ะ ใช้มีดทำมุม 45 องศานะคะ แล้วก็หั่นลงไปได้แล้วนะคะ 3 ชิ้นแรก ต่อไปแถวกลางนะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มไปเหมือนเดิมค่ะสำหรับคนที่ทำเป็นค็อกเทลนะคะ ก็คือใช้ไม้จิ้มที่เป็นค็อกเทลสวยๆได้เลยนะคะ ก็จะน่ารักเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง 9 ชิ้นนะคะ แถวสุดท้ายใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มลงไปเลยค่ะเรียบร้อยเห็นไหมคะ เป็นชั้นๆ เป็นคำน่ารักมาก อันนี้คือรูด1คำกินได้เลยนะคะ สีสันสวยงามค่ะ แล้วหนูจะจัดใส่กล่องให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้เป็นกล่องที่ฝาข้างบนเนี่ยใสนะคะ สวยงามมาก แบบแรกค่ะ ก็คือใส่ได้ทั้งหมด 8 คำนะคะ มาดูใกล้ๆกันนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะมีข้อเสียคือไม่เห็นว่ามันไส้อะไรนะคะ เดี๋ยวนุชจัดให้ดูอีกแบบหนึ่งก็คือว่าเอาออกชิ้นหนึ่งค่ะ แล้วก็โชว์ไส้นะคะ เหมือนบาร์บีคิว คุณแม่นะคะ คุณแม่บ้านทั้งหลายนะคะ สามารถที่จะทำแล้วก็เสิร์ฟให้คนในบ้านได้เลยนะคะ น่ารักแบบคิกขุนะคะ สำหรับคนที่จะทำขายนุชก็คิดว่าเป็นแนวทางที่ดีนะคะ เพราะว่ายังไม่ค่อยมีคนทำขายแบบนี้คือมันทานง่าย แค่หยิบขึ้นมาแล้วก็กัด เราก็คือไปฝึก หั่นให้มันสวยๆเนาะ แล้วก็ลองทำขายดูค่ะ คนที่ทำแล้วได้ผลลัพธ์ออกมาแล้ว ถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เอามาอวดนุชบ้างค่ะ พูดคุยกันได้ทาง Line @saladcreator ค่ะ เป็นกำลังใจให้นุชด้วยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ